ครับ FC ทุกท่านนะครับ นี่หลังจากที่สับหน่อไม้มาแล้วก็ มาดักจันไว้ตรงนี้ครับนี่ ทาง ล่องน้ำนี่ตามทุ่งนา มานี้ทางน้ำเนาะ เขาปิดกั้นไว้ตรงนี้ และน้ำมันท่วมน้ำท่วมแล้วก็ เราดักจันไว้ตรงนี้ เผื่อว่าปลาจากทุ่งนามันเข้าเนี่ยครับ เข้าไปน้ำล่องน้ำไส้ไก่เนี่ยลง ร่องน้ำเนี่ย ป่าหญ้าเนี่ย ก็เลยดักไว้ตรงนี้ครับดักจันไว้ตรงเนี้ย น้ำหนักไม่เพียงพอเนาะ เราไม่ได้ เพิ่มน้ำหนัก ดักไปตรงนี้ครับดักจันครับ ทุ่งนาแปลงนี้ ที่เราเคยมาดักเนาะ จันหลังนึงก็ นาเจ้าของนาเขาเอาไปดักเนาะเราก็เหลืออีกหลังหนึ่งเนาะ ไปติดตามครับ FC ทุกท่านครับ รับหลานวายุมาจากโรงเรียนแล้วก็แวะมายามจันครับ จันที่ดักไว้วันนั้นแหละครับจาก ดักวันนั้นก็เลยมายาม เมื่อวานเนาะ มายามก็ไม่ได้ตัว ดักวันก่อนมาลงมา ดูจันก่อน ว่าจะมานไหม จะคือบอ <laughs> ดักไว้2 วัน 3 วันแล้ว ตอนเช้าก็ มันลั่นอยู่ครับแต่มันขัด กลไกมันขัดเนาะ ก็เลยไม่ได้ แล้วก็ วาง กลไกใหม่ วางไกใหม่ก็ จะมานไหม มันจะลั่นไหม อยู่ โอ้แอบดูก่อน โอ้โห มีลั่นครับมีลั่นครับ FC ทุกคน จะอยู่ไหมนะ จะมีตัวไหมลั่นอยู่นั่น เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนี่นู่น ลั่นอยู่ครับ เนี่ยไก่มันหลุดสลักมันหลุดแล้ว ไก่สลักมันหลุดทำไมไม่มีเสียง น้ำไม่สะเทือนเลย นี่ช่องทางเข้า ไหน เนี่ย ตอนเช้ามายามก็ตรงนี้ขัดก็เลยตัดตรงนี้ออกนะ มันยาวเกินไปแล้วทำสั้นๆอย่างนี้ เวลามันลั่นมัน สลักมันหลุด ไหน ดูเห็นตัวครับ FC ทุกคน <laughs> ว้าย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  ว้ายว้ายว้ายอู้
น้องไหนดูดิ
ใหญ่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 ยุใหญ่
ไหน
นู่น
ไหนดูดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลุงจะเอายกขึ้นสูงสูงที่สูงจะให้ดูว่าหอยเยอะ หอยเชอรี่หอยขม จันเราก็เก่าแล้ว เราไม่ได้ดักตั้งหลายวันเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ดู นี่ไงนี่ เห็นไหมว่ามดกัด นี่ไง FC ทุกคนนี่ super big เลย นี่ไง จันของเรา ใหญ่ไหม เปิดถุงเยอะ ใส่ถุงนะ ถุงหิ้วใส่ถุงหิ้วดีกว่า ถือถุงหิ้วเด้
งั้นถ้าเราจะเป็นแล้วเหรอ
นั่นไงติดเปื้อนเลย เสื้อเลยถอยถอยถอยเอาถือถุงนี่ เปิดไว้ดีๆเปิดไว้อย่างนี้ นี่จับ ดักแล้วก็ต้องได้ผลเนาะ แต่ต้อง ทำใจเนาะ วิ่งรถไปมานี่ครับ มันครับ เดี๋ยวเปิดดีๆเดี๋ยวก็โดดลงน้ำ มัดถุงไว้ พักกล้องก่อนครับ ยุ ระวังปลาหลุดนะ
อะ
ระวังปลาหลุด
โอเค
หลุดก็แย่เลยเนาะ
เอาไปที่นี่ไม่นะ
มันหมานครับพี่น้อง หมานครับพี่น้อง ไป ดักเสร็จแล้วครับ FC ทุกคน เนี่ย ดักไว้ตรงนี้เนาะ ดักไว้ที่เดิม แต่จันหลังหนึ่งก็ นาเจ้าของนาเขาเอาไม่ไปดักตรงไหนไม่รู้เนาะ แถวนู้นละมั้ง แต่เราดักหลังหนึ่ง ถือดีเด้อ เดี๋ยวหลุดเด้อ <laughs> น้ำรอบทิศทางเลยน้ำอ่ะ ข้าวก็สุกแล้ว ข้าวแปลงนี้ ปล่อยน้ำไม่ได้ ฝนตกทุกวันเลย นี่ฝั่งนี้ก็สุกแล้ว นี่ว่าจะเผาถ่าน ไม่มีเวลาเผาถ่านครับ เดี๋ยว ไป ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผม เดี๋ยวเอาที่บ้าน กว่าจะถึงบ้านก็คงจะน็อกแล้วมั้งเนาะ ถึงบ้านแล้วครับ FC ทุกคน นี่ น็อกไหมเนี่ย โอ้ เกือบตาย ร้อน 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 ใส่ถุงไว้ครับ เดี๋ยวโชว์ให้ดูก่อน ใหญ่ขนาดไหน นี่ครับ กำมือพอดีเลย เท่ากับไข่ไก่ ไข่เป็ด ประมาณนี้เนาะ หลังเดียวก็หมานได้ครับ FC ทุกคน สวัสดีครับ